แฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์หวั่นใจ กลัวไม่ได้ขึ้นโพเดียม หลังวอลเลย์บอลชายไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไป สาม เซตรวด และแฟนๆเวียดนามเดือดครับวันนี้วอลเลย์บอลชายและหญิงนั้นแข่งพร้อมๆกัน และแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามเดือดครับ วันนี้ทั้งวอลเลย์บอลชายและวอลเลย์บอลหญิงแข่งวันเดียวกัน แพ้ทั้งคู่ ชายแพ้อินโดนีเซีย หญิงแพ้คาซัคสถาน สาม เซตรวด เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของพวกเขาเหล่านี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่าทีนเอส ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าทีนเอสสอง เดินทางมาถึงแมตช์ที่สองแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลชายไทย วันนี้ลงสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันซีวีลีก สองพันยี่สิบสอง สนามที่สองที่อินโดนีเซีย ไทยเราลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ก็เป็นทางฝั่งของทีมไทยครับ เอาชนะไปได้ สาม เซตรวด เก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนเป็น หก คะแนน ยังคงไม่เสียเซตให้กับทีมไหนเลยนะครับ ชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแอดมินในคลิปนี้จะมีคอมเมนต์ สาม ส่วนนะครับ คือส่วนแรกนั้น part แรกจะเป็นคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์นะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลชายแพ้ให้กับไทย สาม เซตรวด และ part ที่สองจะเป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลชายเวียดนามนั้น แพ้ให้กับอินโดนีเซีย สามต่อสอง เซต และ part ที่สามนะครับ part นี้คือคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเช่นกัน หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม แพ้ให้กับคาซัคสถานนะครับในรายการ วี ที วี ครับของเวียดนาม แพ้คาซัคสถานไป สาม เซตรวดครับ ต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อน สำหรับวอลเลย์บอลชายไทยพบกับฟิลิปปินส์นะครับ เซตแรกนั้นทีมชาติไทยเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้แบบสบายๆเลย ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ครับ ขึ้นนำฟิลิปปินส์ไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซต ส่วนมาในเซตที่สองครับ วอลเลย์บอลชายไทยนั้นเป็นฝ่ายที่ขึ้นนำไปก่อนในช่วงต้นเซตครับ ก่อนที่จะสะดุดโดนฟิลิปปินส์ไล่ตีเสมอมาที่ สิบแปดต่อสิบแปด ครับ แต่ว่าไทยเราเร่งเครื่องเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับ ขึ้นนำฟิลิปปินส์เป็น สองต่อศูนย์ เซต และมาในเซตที่สามนะครับ ทีมชาติไทยของเราเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้แบบสบายๆเช่นกันครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า จบเกมไป วอลเลย์บอลชายไทยของเราเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สาม เซตรวด ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ครับ ชนะ สอง นัดรวดนะครับในสนามสอง ยังไม่เสียเซตให้กับใครเลย และในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซียเจ้าภาพนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สนุกสนานอย่างแน่นอนครับ เจอกันครับเวลา สิบแปดนาฬิกาติดตามช่องแอดมินไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ก่อนใคร เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ครับ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับวอลเลย์บอลชายไทย สาม เซตรวด มุมมองแรกของชาวฟิลิปปินส์ครับ คนนี้บอกว่าวอลเลย์บอลมาคู่กับ ไอ คิว เล่นต้องเล่นให้ดีและรอบคอบ ไอ คิว ต้องสูงในการคิดกลยุทธ์ในการเล่นวอลเลย์บอล ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าหวังที่จะเอาชนะ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า เราจะชนะพวกเขาได้สักวัน หนุ่มๆทำงานกันอย่างหนักแบบนี้และสู้กันไม่ถอย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่ากัมพูชามาเลเซียหรือบังกลาเทศก็ควรจะได้เข้าร่วมด้วยดังนั้นฟิลิปปินส์เราก็มีโอกาสเอาชนะทีมอื่นๆได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ยังเป็นไปได้อยู่ไหมสำหรับฟิลิปปินส์ในรอบชิงชนะเลิศ มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับว่า คงเป็นไปไม่ได้แล้วแพ้อินโดนีเซียก่อนหน้านี้สามเซตรวดและมาแพ้ไทยในวันนี้อีกสามเซตรวด มุมมองต่อมานะครับ มีนักกีฬาหลายคนที่ถนัดในการเล่นวอลเลย์บอลมากในบารังไกเพราะพวกเขาเล่นวอลเลย์บอลกันทุกวันขยันฝึกซ้อมตีบอลแต่ละทีลูกแทบแตก คุณควรจะไปคัดนักกีฬาทั่วฟิลิปปินส์เพื่อที่จะได้มีนักกีฬาเก่งๆมาเล่นให้กับทีมชาติข้อมูลเพิ่มเติมคือ บารังไกที่เขากล่าวถึงนะครับคือหน่วยงานการปกครองท้องถิ่นที่เล็กที่สุดในฟิลิปปินส์และเป็นศัพท์ที่ฟิลิปปิโนมีความหมายว่าหมู่บ้านนะครับหรือว่าอำเภอหรือเขตหรือชานเมืองนะครับ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าไม่เป็นไรบางทีคุณอาจจะต้องฝึกฝนให้หนักมากกว่านี้ คอมเมนต์ถัดมาครับกล่าวสั้นๆว่า กลับบ้านมาเดี๋ยวนี้ มุมมองต่อมาครับชาวฟิลิปปินส์คนนี้บอกว่า อย่างน้อยในแต่ละเซตเราก็เกือบถึงยี่สิบไม่เหมือนกับเมื่อวานคะแนนเราแย่มาก จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ครับหลังจากที่วอลเลย์บอลชายฟิลิปปินส์นั้นแพ้ให้กับไทยสามเซตรวดนะครับในการแข่งขัน ซี วี League สนามสองนัดที่สองนะครับ ต่อมาครับคือคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับหลังจากวันนี้ วอลเลย์บอลชายเวียดนามนะครับลงสนามพบกับอินโดนีเซียก่อนแมตช์ก่อนที่ไทยเราจะเจอกับฟิลิปปินส์ครับก็เป็นทางฝั่งของ อินโดนีเซียนะครับที่เอาชนะเวียดนามไปได้สามต่อสองเซต ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบหก ยี่สิบห้า และ สิบสามต่อสิบห้า ครับถือว่าวันนี้เวียดนามเล่นดีนะครับมาดีมากเกือบสามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้ครับแต่ก็เป็นทางฝั่งของอินโดนีเซียที่พลิกกลับมาเอาชนะได้เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันครับ มุมมองแรกครับบอกว่านัดนี้ทีมชายของเราเล่นได้ดีนะและมีความพยายามมากขอให้มีชัยชนะกับฟิลิปปินส์ในนัดต่อไป มุมมองต่อมาครับเป็นแมตช์ที่ดีที่สุดเท่าที่เล่นมาตั้งแต่สนามแรก คอมเมนต์ถัดมาครับถ้าพวกเขาเล่นได้แบบนี้เมื่อวานก็คงไม่แพ้ประเทศไทยหรอก คอมเมนต์ถัดมาครับ เกมนี้ดีกว่าเมื่อวานนะ ที่เจอกับประเทศไทย มุมมองต่อมาครับ ถึงแม้ว่าได้สองเซตจากอินโดนีเซีย แต่มันก็เป็นการเล่นวอลเลย์บอลที่น่าเบื่อ มุมมองต่อมาครับ ชาวเวียดนามคนนี้บอกว่า ฉันดูวอลเลย์บอลหญิงอีกคู่ มันก็น่าเบื่อมาก แพ้คาซัคสถานไปสามเซตรวด มุมมองต่อมาครับ ถ้าใส่ใจในการเล่นมันน่าจะดีกว่านี้ คอมเมนต์ถัดมาครับ แมตช์ในวันนี้เล่นดีกว่าเมื่อวาน ถ้าเราเล่นแบบนี้ โอกาสที่จะเอาชนะประเทศไทยได้มันก็มีนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะแพ้ฟิลิปปินส์อีกแล้ว น่าเบื่อจริงๆ เก็บกระเป๋าและกลับประเทศเถอะ มุมมองต่อมาครับ แฟนๆ เวียดนามคนนี้บอกว่า เวียดนามเรามีโอกาสคว้าเหรียญในสัปดาห์ที่สอง ลุ้นกันในนัดที่เจอกับฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดมาครับ บอกตามตรงนะว่าวันนี้น่าเสียดายมาก เวียดนามพยายามอย่างเต็มที่แล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับ ตอนนี้เวียดนามเล่นได้ดีมากขึ้น มีการปรับปรุง แต่น่าเสียดายในเซตที่ห้า วันนี้ลุ้นให้ชนะฟิลิปปินส์และจะได้อันดับสามไหม มุมมองต่อมาครับ ฉันไม่เห็นกลยุทธ์ในการแก้เกมใดๆจากโค้ชเลย ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลชายเวียดนามครับแพ้ให้กับวอลเลย์บอลชายอินโดนีเซียนะครับ ก็เป็นแมตช์ที่สองของทั้งคู่แล้วครับ เวียดนามต้องไปลุ้นอันดับสามกันกับฟิลิปปินส์นะครับในวันในวันนี้เย็นนี้ ส่วนคอมเมนต์ part ต่อมาครับ part ที่สามเป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามครับแพ้ให้กับคาซัคสถาน ในรายการ วี ที วี ครับของเวียดนามที่จัดขึ้นนะครับ แพ้ไปสามเซตรวด ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบสาม และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของพวกเขาไปพร้อมๆกันครับ มุมมองแรกเขาบอกว่า ไม่ได้บอกว่าทีมของเราไม่ดี แต่เวียดนามเล่นด้อยค่าเกินไป แนะนำให้โค้ชปรับเรื่องของบอลรับของทีมให้ได้ เพื่อกระตุ้นจิตวิญญาณในการเล่นและต่อสู้เหมือนกับญี่ปุ่น พยายามให้มากขึ้น มุมมองต่อมานะครับ ถือว่าวอลเลย์บอลเวียดนามตอนนี้อ่อนแอมากทั้งชายและหญิง ไม่รู้ว่าโค้ชซ้อมอะไรกันอยู่ทุกวัน แต่นักกีฬาไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้เลย ไม่มีสปิริตในการแข่งขัน มุมมองถัดมาครับ ไม่มีใครเห็นอะไรมาก แต่ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้แสดงถึงความสำคัญของ สี่ ที ที่เวียดนามนั้นขาดไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ไม่มีการแข่งขันในนัดใดที่แย่เท่ากับครั้งนี้เลย ไม่ยึดติดกับทีมของคุณว่าเล่นครั้งไหนจะชนะ ผิดหวังกับการแข่งขันในครั้งนี้มาก มุมมองต่อมานะครับ ไม่มีอะไรใหม่ ยังคงเป็นการเล่นบอลแบบเดิม ไม่มีการปรับปรุง ทีมควรจะมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้ จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามครับหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามแพ้ให้กับคาซัคสถานนะครับ แพ้ไปสามเซตรวดเลยครับในรายการ วี ที วี Cup ของเวียดนามที่จัดขึ้นที่รายการนี้เขาไม่ได้เชิญไทยไปแข่งขันนะครับสำหรับปีนี้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็เป็นวอลเลย์บอลชายของ อ่าเป็นอินโดนีเซียกับเวียดนามนะครับที่แข่งขันกันก่อนหน้าที่ไทยเราจะแข่งกับฟิลิปปินส์นั่นแหละครับก็เป็นทางฝั่งของอินโดนีเซียที่แน่นอนกว่านะครับเอาชนะไปได้สามต่อสองเซตเล่นกันถึงห้าเซตเลยนะครับถือว่าเวียดนามมาดีครับในวันนี้เล่นกับอินโดนีเซียได้ถึงห้าเซตต้องไปลุ้นกับฟิลิปปินส์ในในวันในเย็นนี้นะครับเจอกับฟิลิปปินส์ส่วนอินโดนีเซียนั้นจะต้องมาแข่งกับทีมชาติไทยของเราครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีซึ่งตอนนี้ไทยเรามีอยู่หกคะแนนนะครับส่วนอินโดนีเซียนั้นมีอยู่แค่ห้าคะแนน ไทยเรายังไม่ได้เสียเซตให้กับทีมไหนเลยตั้งแต่แข่งมา รวมไปถึงตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยก็ว่าได้ครับมารอลุ้นและรอเชียร์กันนะครับว่าวอลเลย์บอลชายไทยของเรานั้นจะสามารถคว้าเหรียญทองในสนามที่สองของ วี ซี League ได้หรือไม่ เอาละครับหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับและหากใครไม่อยากพลาดครับก็สามารถกดติดตามแอดมินได้ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่แอดมินอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬานะครับรวมไปถึงคอมเมนต์ที่รวดเร็วทันใจก่อนใครหลังเกมการแข่งขันทุกแมตช์ของไทยเราครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ